เรื่องราวเนี่ยเริ่มต้นจากชีวิตพระเอก ซึ่งเป็นพนักงานธนาคารอยู่หน้าเคาน์เตอร์ แล้วพระเอกที่ต้องทำงานธุรกรรมให้ลูกค้าทุกวัน รับบัญชีลูกค้ามาทุกวันเนี่ย ก็สังเกตเห็นว่าธนาคารจะคอยหักค่าธรรมเนียม เวลามีลูกค้ามาใช้บริการเพียงเล็กน้อย อย่างเช่น เวลามาฝากเงินถอนเงินอะไรเงี้ย ก็จะมีค่าธรรมเนียมเพียงแค่ 0.01 ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็แค่ประมาณ 0.35 บาท โดยคนที่มาใช้บริการก็ไม่ได้สนเลยว่าธนาคารจะหักเงิน ก็คือจะหักก็หักไปก็แค่ 0.35 บาท พระเอกที่เห็นแบบนี้ก็เลยสงสัยว่าถ้าทำแบบนี้ธนาคารจะได้เงินเยอะหรือเปล่า พระเอกก็เลยเข้าไปเช็คดูข้อมูล ปรากฏว่าธนาคารก็หักบัญชีลูกค้าเนี่ยเป็น 10 ล้านบัญชีเลย ค่าใช้บริการค่าธรรมเนียมบ้าง หรือค่าใช้จ่ายรายเดือนบ้าง พระเอกก็เช็คข้อมูลก็เลยรู้ว่าธนาคารที่ตัวเองทำงานอยู่เนี่ยมีบัญชีลูกค้าประมาณ 10 ล้านบัญชีเลย ถ้าหักบัญชีละ 0.01 ดอลลาร์ ก็จะได้ทีละ 100,000 ดอลลาร์เลย ทีนี้พระเอกก็เลยเกิดไอเดียว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเพิ่มจาก 0.01 ดอลลาร์ เป็น 0.02 ดอลลาร์ แต่แล้วก็ให้พระเอกแอบเอาส่วนต่างนั้นน่ะ เก็บไว้เป็นของตัวเองนั่นแหละ ถ้าพระเอกใช้แผนนี้ก็จะได้เงินทีละ 100,000 ดอลลาร์เลย และที่สำคัญก็คงไม่มีลูกค้าคนไหน ที่จะมานั่งสงสัยหรือใส่ใจกับเงินที่หายไปเพิ่มแค่ 0.01 ดอลลาร์หรอก เสร็จแล้วพระเอกก็เริ่มแผนการด้วยการสร้างไวรัสขึ้นมา แล้วก็จะส่งไปที่อีเมลของหัวหน้าธนาคาร และส่งให้แบบเนียนๆว่าแบบเป็นอีเมลงาน แล้วก็เป็นไปตามแผน พอหัวหน้าเช็คเมลนี้ เห็นอีเมลนี้ก็คิดว่า งานก็เลยกดอ่าน แต่พอกดเข้าไปมันก็เป็นการดาวน์โหลดไฟล์ไวรัสเข้าคอมของหัวหน้า ทำให้ตอนเนี้ยพระเอกสามารถควบคุมแล้วก็เข้าคอมของหัวหน้าได้ พระเอกก็ดูกล้องดูอะไรในคอมพิวเตอร์ของหัวหน้า ทำให้พระเอกได้เห็นผ่านกล้องด้วยว่าหัวหน้าเนี่ยกำลังจู๋จี๋กับคนในบริษัทอยู่ แต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจ เพราะเขามีแผนการที่สำคัญกว่า พอแฮ็กเข้าคอมของหัวหน้าได้แล้ว ทีนี้ก็สามารถเข้าคอมของธนาคารได้ เพราะคอมเป็นเครือข่ายเดียวกัน และคอมของหัวหน้ามันใหญ่สุด สรุปพระเอกแฮ็กคอมของหัวหน้าได้ แล้วก็แฮ็กคอมของธนาคารได้ พระเอกก็ส่งไวรัสเนี่ยเข้าคอมทุกเครื่องเลย แล้วก็ให้หน้าจอเป็นสีฟ้าเตรียมที่จะรีสตาร์ท พอหัวหน้าพนักงานมาเห็นเขาก็เลยคิดว่า ต้องใส่รหัสหรือเปล่า แล้วเขาก็ใส่รหัส ทำให้ตอนเนี้ยพระเอกได้รับรหัสมาละ พระเอกก็สามารถใช้รหัสเนี่ยเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์ของ ธนาคารได้ และไม่รอช้า พระเอกก็จัดการหักค่าธรรมเนียมของทุกคนเพิ่มแค่บัญชีละ 0.01 ดอลลาร์ พระเอกเนี่ย เขียนโค้ดให้หักทั้งหมด 9,500,000 บัญชี ทำให้พระเอกได้เงินมาทันทีเลย 95,000 ดอลลาร์ ทีเนี้ย เหลือแค่โยกเงินเข้าบัญชีตัวเอง แต่ว่าถ้าเข้าบัญชีตัวเองก็เสี่ยงเกินไป พระเอกก็เลยจะเอาเงินเนี่ยจำนวนเนี่ย โอนเข้าไปบัญชีอื่นแทน หรือก็คือบัญชีม้านี่แหละ ทีนี้ก็เสร็จ เหลือแค่ถอนเงินออกมา แล้วในขณะที่พระเอกกำลังดีใจอยู่ ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ยังไม่ทันได้รู้ว่าใครมาเคาะประตู หนังก็ได้เล่าย้อนให้เรา ฟังว่าก่อนหน้าเนี่ย พระเอกก็ทำงานเป็นพนักงานธนาคารธรรมดานี่แหละ ความที่พระเอกเนี่ยเรียนจบมาก็ไม่ได้สูงมากอะไร ได้รับเงินเดือนแค่ 2,000 ดอลลาร์ คือเปรียบเทียบค่าครองชีพในประเทศของเขามันก็คงน้อยแหละ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับไทยก็คือ 70,000 บาทเลย 70,000 บาทต่อเดือน ในขณะที่ แฟนพระเอกก็ทำงานอยู่ธนาคารนี้เหมือนกัน แต่ว่าตำแหน่งสูงกว่าพระเอก ตำแหน่งก็คือ Cyber Security คือเป็นหัวหน้าฝั่งไซเบอร์ แต่ว่าจริงๆแล้วพระเอกอ่ะเก่งเรื่องCyber Security มากกว่านางเอกอีก บางปัญหาที่นางเอกแก้ไม่ได้ก็ต้องให้พระเอกที่เป็นเพียงพนักงานเคาน์เตอร์เนี่ยมาแก้ให้ด้วยซ้ำ ที่เป็นแบบนี้ก็คือพระเอกอ่ะเก่ง Cyber Security ก็จริง แต่ว่าพระเอกเรียนจบไม่ได้สูงเลย ทำงานสมัครงานได้แค่ตำแหน่งพนักงานเคาน์เตอร์นี่แหละ ทั้งๆที่จริงแล้วอ่ะพระเอกมีฝีมือด้านคอมพิวเตอร์ พระเอกก็รู้สึกท้อแท้เหน็ดเหนื่อยกับชีวิต แค่นั้นยังไม่พออยู่ดีๆพ่อพระเอกก็ล้มป่วย ต้องใช้เงินในการผ่าตัดอีก และแค่นี้ก็ยังไม่พออีก ยังมีเจ้าหนี้ที่พ่อ ไปยืมมาตามทวงหนี้อีก เหลือเวลาแค่2 วันแล้ว ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พระเอกต้องคิดแผนการขโมยเงินจากธนาคารในครั้งนั้นเอง และตัดภาพมาที่ปัจจุบันที่ว่ามีคนมาเคาะห้อง แน่นอนว่าคนที่มาเคาะห้องอ่ะก็คือเจ้าหนี้อ่ะแหละ พระเอกก็ต้องนั่งแท็กซี่หนีเลย ทีนี้พระเอกก็ขโมยเงินออกจากบัญชีมาธนาคารมาได้แล้ว 95,000 ดอลลาร์ใช่ไหม เหลือแค่หาวิธี ถอนเงินออกมาก็แค่นั้น แต่ว่าจะให้ถอนออกหรืออะไรอ่ะก็เสี่ยงเกินไป เพราะว่ามันจะถูกบันทึกข้อมูลไว้ หรือจะถอนเงินจากตู้ ATM มันก็จะจำกัดอีกว่าวันหนึ่งถอนได้แค่กี่บาท พระเอกก็เลยเหลือแค่วิธีเดียว ก็คือต้องถอนเงินที่ธนาคารเลยแหละ หน้าเคาน์เตอร์ เน้นๆ พระเอกที่มีความรู้ด้านนี้อยู่ แล้ว ก็เลยจัดการโทรไปหาธนาคารบอกว่าเป็นบริษัทอยากจะถอนเงินออกมาหน่อย ซึ่งในระหว่างนี้พระเอกก็โทรคุยอยู่ ไอ้พวกเจ้าหนี้ก็ไล่ตามแท็กซี่พระเอกมา แต่ว่าคนขับก็ใจถึงมาก ขับชนมอเตอร์ไซค์เจ้าหนี้เลย จะพาพระเอกหนีให้ได้ เพราะว่าพระเอกก็จ่ายเงินให้คนนี้เยอะเหมือนกัน พระเอกก็เลยหนีมาถึงธนาคารจนได้ พระเอกก็ทำเอกสารปลอมแปลงบัตรพนักงาน บอกว่าตัวเองเป็นพนักงานในบริษัทที่โทรเข้ามาบอกว่าจะถอนเงิน บริษัทส่งให้ผมมารับเงินไปประมาณนี้ ทำให้พระเอกเนี่ยถอนเงินออกมาได้ 95,000 ดอลลาร์ ได้ใช้เงินคืนเจ้าหนี้ แล้วก็ยังมีเงินไปรักษาพ่อที่ป่วยอีกด้วย เรื่องทุกอย่างก็เหมือนจะจบด้วยดี แต่พระเอกก็จะกลับมาทำงานแบบปกติเหมือนคนอื่นจะได้ไม่สงสัย แต่ว่ากลับมีเรื่องเกิดขึ้นที่ธนาคารก็คือหัวหน้าของธนาคารแห่งเนี้ยถูกฆ่าตายทำให้ตำรวจมาล้อมธนาคารนี้ไว้หมดเลย แล้วก็จะทำการสอบสวนพนักงานทุกคน ซึ่งพระเอกก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่าเจ้านายตาย พระเอกก็ไม่ได้เกี่ยวอะไร แต่ว่าถ้ามันสอบสวนตรวจสอบอะไร ก็จะรู้ว่าพระเอกโกงเงินธนาคารไปไง แถมพระเอกก็เคยส่งอีเมลไวรัสให้เจ้านายอีกด้วย ถ้าตำรวจตรวจสอบพระเอกซวยแน่ๆ ตอนนี้พระเอกต้องรีบหาทางเข้าไปในห้องเซิร์ฟเวอร์ของธนาคาร เพื่อลบข้อมูลที่พระเอกเคยทำออกให้หมด ซึ่งมันก็ยากมากๆ เพราะว่าพระเอกเป็นเพียงแค่พนักงานหน้าเคาน์เตอร์ ไม่มีบัตรอนุญาตให้เข้าไปข้างในเซิร์ฟเวอร์ธนาคารได้ พระเอกก็เครียดมากๆ พระเอกก็เข้าไปล้างหน้าในห้องน้ำ และโชคก็ช่วยเพราะว่ามีพนักงานทำงานด้านเครือข่ายเซิร์ฟเวอร์ของธนาคาร มาเข้าห้องน้ำเดียวกับพระเอกพอดี เขาก็เลยวางกระเป๋าไว้ แล้วก็เข้าไปในห้องน้ำ พระเอก ก็เลยรีบเอาโทรศัพท์ของเขาเนี่ยมาแกะฟิล์มออก เอาลายมือนิ้วมือ พอได้ลายนิ้วมือ มาแล้วก็เอาไปสแกนเข้าห้องเซิร์ฟเวอร์ network และเพื่อให้คนอื่นไม่สงสัย พระเอกก็ต้อง แต่งตัวให้เหมือนคนทำความสะอาด เพื่อคนอื่นไม่สงสัย เสร็จแล้วก็ไม่รอช้าพระเอกก็ปิดกล้องวงจรปิดก่อนเลย มีแค่เวลา 15 นาทีก่อนที่ตำรวจ จะรู้ตัว อย่างแรกเลย พระเอก ก็หาพนักงานที่มีสิทธิ์เข้าถึงเครือข่าย network ก่อน พระเอกก็ปริ้นบัตรพนักงานคนนั้นมา จะได้ใช้บัตรเนี่ยเป็นบัตรผ่านในการเข้าห้องต่างๆ พอถึงหน้าห้องเซิร์ฟเวอร์ ก็รีบลบข้อมูลที่ตัวเองเคยขโมยเงินค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆออกไป ตัดภาพไปที่ทางตำรวจก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ ตำรวจก็เลยมาที่ห้องเซิร์ฟเวอร์ แต่โชคดีที่พระเอกหลบได้และทำอะไรเสร็จก่อนพอดี แล้วก็หนีออกมาได้ทัน สรุปครั้งนี้พระเอกก็รอดตัวไป เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไร ก็กลับมาเป็นพนักงานที่เคาน์เตอร์เหมือนเดิม พอเลิกงานพระเอก ก็จะไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าทางโรงพยาบาลก็แจ้งมาว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่ว่าเงินของพระเอกในตอนเนี้ยที่เคยขโมยมาได้ครั้งที่แล้ว ก็ใช้หนี้แล้วก็จ่ายค่าผ่าตัดครั้งแรกไปหมดแล้ว จะให้ขโมยเงินในธนาคารแบบเดิมอีก ก็ไม่ได้ เพราะว่าพระเอกเพิ่งทำลายหลักฐานหรือลบข้อมูลไปหมดแล้ว แต่ทันใดนั้นเอง ก็เกิดไอเดียว่าเดี๋ยวนะ ธนาคารในประเทศเนี่ยมันมีตั้งหลายธนาคาร ว่าก็ไม่ต้องแฮ็กธนาคารตัวเองแล้วก็ไม่ต้องแฮ็กธนาคารเจ้าอื่น โดยพระเอกเนี่ยเลือกแต่ธนาคารรายใหญ่ของประเทศ ซึ่งรวมๆแล้วก็จะมีบัญชีลูกค้า ประมาณ 80 ล้านบัญชี แล้วถ้าใช้สูตรเดิมแล้ว ก็จะได้เงินบัญชีละ 800,000 ดอลลาร์เลย ว่าแล้วพระเอกก็จัดการอะไรเรียบร้อย ได้เงินมาเรียบร้อย รักษาพ่อเรียบร้อย ไม่พอซื้อรถสปอร์ตอีก และตอนนั้นพระเอก กับพ่อก็ย้ายออกจากห้องเช่าไปอยู่เพนท์เฮาส์คนรวย แล้วก็กินอาหารหรูๆใช้ชีวิตแบบสบาย และยังไม่ happy ending ก็มีเสียงกริ่ง หน้าบ้าน ดังขึ้น ก็คือ แก๊งนักเรียนมาเฟียเจ้าหนี้เจ้าเดิมที่พระเอกเคยไปขอยืมเงินมา แต่ว่าที่มาครั้งเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าพระเอกติดหนี้ แต่ว่ามันสงสัยว่าพระเอกกับพ่ออยู่ดีๆทำไมถึงรวย ก่อนหน้านี้ยัง เป็นหนี้อยู่เลย พวกมาเฟียก็เลยบุกเข้ามาทำร้ายพ่อพระเอก แล้วก็บังคับให้พระเอกบอกความลับของพระเอกมา พระเอกที่เห็นพ่อโดนซ้อมก็เลยยอมบอกแล้วหยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมา ก็บอกให้มาเฟียบอกชื่อธนาคารสักธนาคารหนึ่ง พอพวกมันบอกแล้วก็จัดการโอนเงินเข้าบัญชีพวกมาเฟียเลย พอมาเฟียเห็นเงินก็ยิ้มใหญ่เลย แล้วก็เอาพระเอกมาทำงานด้วย คอยให้หาเงินเข้าแก๊งเรื่อยๆ ตอนนี้ชีวิตพระเอก กลายเป็นลูกน้องมาเฟีย และต้องคอยแฮ็กเงินจากธนาคารให้แต่ตัวเองก็ไม่ได้สักบาท พอวันหนึ่งพระเอกหมดความอดทนก็เลยฉวยโอกาส โกยอาวุธของพวกมาเฟียเนี่ย ก็เลยเกิดการปะทะกันระหว่างพระเอกกับหัวหน้าฝ่ายมาเฟีย แต่พระเอกก็สู้ไม่ได้เลยในขณะนั้น พระเอกก็โดนต่อยรัวๆอยู่ พ่อพระเอกก็เข้ามาช่วยพระเอก พอหนีออกมาได้มาเฟียก็ตามพระเอกกับพ่อ ขับรถสปอร์ตที่ซื้อมาหนีขับออกมา ขับไปเรื่อยๆก็น้ำมันหมด ก็เลยต้องทิ้งรถแล้ววิ่งหนีต่อ พอต้องวิ่งหนีพ่อพระเอกก็วิ่งต่อไม่ไหว พอเพิ่งผ่าตัดมา จากที่ทิ้งแค่รถกลับกลายเป็นว่าต้องทิ้งพ่อด้วย พระเอกหนีมาเรื่อยๆ สุดท้ายก็ได้นางเอกมาช่วยไว้ แต่นางเอกก็รู้เรื่องที่พระเอกทำเพราะว่าเธอก็สงสัยพระเอกอยู่แล้ว จากการที่เห็นพระเอกในกล้องวงจรปิด แต่ไม่ได้บอกใคร ทีเนี้ยพระเอกได้รับคลิปที่พ่อตัวเองถูกจับตัวไป พระเอกก็เลยอยากไปช่วยพ่อ พระเอกเลยไปขอความช่วยเหลือ จากพี่ที่ขับแท็กซี่ที่เคยพาขับหนีจากแก๊งนักเลง โดยพี่แท็กซี่คนนั้นอ่ะ เป็นคนใจถึงพึ่งได้ และดูเหมือนว่าจะเป็นนักเลงอีกแก๊งหนึ่งเหมือนกัน แล้วหัวหน้าของแก๊งเนี่ยยังเป็นผู้หญิงอีกด้วย พระเอกก็ขอให้แก๊งเนี่ยช่วย แล้วก็คุยเรื่องเงินที่ต้องจ่าย แต่เจ้าแม่คนเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ ทำให้เหลือแค่พระเอกกับพี่แท็กซี่ พระเอกที่ต้องไปช่วยพ่อ พอเจอตัวพ่อพระเอกก็กำลังจะพาหนี ก็เจอเข้ากับพวกแก๊งนักเลงอีก ในขณะนั้นพระเอกกับพี่ที่ขับแท็กซี่เหมือนจะไม่รอดแล้วนั้น เจ้าแม่ก็ออกมาช่วยพอดี พระเอกก็เดินคุยกับเจ้าแม่แล้วถามว่าทำไมตอนแรกบอกว่าจะไม่มาช่วย และทำไมถึงมาช่วย เจ้าแม่ก็ไม่ได้ตอบอะไร แต่ก็พูดขึ้นเชิงประมาณว่า สิ่งในโลกที่สำคัญนั้นก็คือความจงรักภักดีและความกล้าหาญ แล้วเจ้าแม่ก็ขับรถออกไป แล้วสักพักก็มีรถตำรวจมาจับพระเอกไปซ้อม แล้วถามว่าเหตุการณ์ที่ยิงสู้กันเมื่อคืนเนี่ยใครอยู่เบื้องหลัง แต่พระเอกก็ไม่ยอมบอกว่าเจ้าแม่เป็นคนอยู่เบื้องหลัง เพราะว่าเจ้าแม่เป็นคนที่มีบุญคุณกับพระเอก ที่ช่วยพ่อพระเอกออกมา พระเอกก็โดนทรมานอยู่พักหนึ่ง เจ้าแม่ก็โผล่ออกมา สรุปแล้วอะตำรวจสองคนนั้นที่จับพระเอกมา ก็เป็นคนของเจ้าแม่ที่จับตัวพระเอก ก็เพื่อทดสอบว่าพระเอกจะบอกชื่อของเจ้าแม่ไหม พอเห็นว่าพระเอกจงรักภักดี เจ้าแม่ก็เลยรับพระเอกเข้าแก๊ง หลังจากนั้นพระเอกก็ไปทำงานที่ธนาคารเดิมตามปกติ ซึ่งธนาคารก็ยังเข้มงวดเหมือนเดิม มีการสอบสวนอย่างหนัก สุดท้ายพระเอกก็โยนความผิดทั้งหมดไปที่พนักงานไซเบอร์ คนที่พระเอกแฮกเอาบัตรให้เขาคนนั้นเป็นแพะรับบาปแทน โดยวางบัตรที่ทำขึ้นมาไว้ที่โต๊ะพนักงานคนนั้น แล้วก็โหลดไวรัสเข้าคอมพิวเตอร์ของคนนั้น สุดท้ายพระเอกก็รอด พอพระเอกทำงานไปสักพักก็เลยลาออกอย่างเป็นทางการเพื่อที่จะทำงานเป็นแฮกเกอร์เต็มตัวกับแก๊งเจ้าแม่
คลิปนี้ก็จบลงไปแล้ว ขอบคุณที่รับชมจนจบ ขอบคุณครับ